สนับสนุนโดยน้ำปลาแดกแม่บักหำ สบายดีพี่น้องเนาะมาพบ พ่อกับบ่าวเตียงบ้านนอก อยู่ดีกินดีคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาพบพ้อกันชุดนี้เนาะ พอดีหนึ่งข้าวตอนค่ำ หนึ่งข้าวแล้วก็สิเฮ็ดเมนูแบบอาหารเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มามาเบิ่งกันเลยว่าเมนูของบ่าวเตียงแม่นหยังเนาะ เมนูบ่าวเตียงมันแม่นผักพี่น้องมื้อนี้ ผักนอกพี่น้อง นี่ นี่ คักแท้ๆพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ผักนอก ผสมผักกาด บักงามๆมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่เตียงสิโชว์ฝีมือเฮ็ดอาหารให้พี่น้องเบิ่งลองเบิ่งเนาะ นี่ส่วนผสมของเฮาก็ได้ มีเผ็ดป่นเนาะ มีแป้งนัวมีข่า แบบว่าเฮาผักมันหมุนๆแล้วข่ามีมะนาวใส่นิดนึงเนาะ มีหอมแหน่หอมเสริมกับหอมเปรย์เนาะ และแนวที่ขาดบ่ได้แท้ๆพี่น้อง น้ำปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาแดกแม่ประคำ สนับสนุนโดยน้ำปลาแดกแม่ประคำ มา จะหน่อยเฮาสิต้มน้ำร้อนแล้วมาลวกเนาะ ลวกผักนี่เนาะ รอท่าเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้งามเลยพี่น้อง น้ำลายแตกเด้พุ่นน่ะมีหยังแหน่พุ่นทางในมีมะแข้งก็มี อืม หอมเฮาผสมใส่เลย ใส่ทั้งหากเลยพี่น้องเอ้ย ผักนอก มา เบิ่งกันเด้อ เนาะ มาบัดนี้บ่าวเตียงก็สิหด น้ำร้อนใส่เนาะน้ำร้อนเฮาเฮาต้มแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาสิถอกหดผักนี่เนาะ แล้วเฮาสิอบเมียน มันจะยุบลงเนาะ ลวกเฮาจะไปสุบเด้สุบผักนอกพี่น้อง แก้ซ้ำในพี่น้องเอ้ย นี่ คักแท้ๆพี่นี่เนาะ แบบนี้แล้วมันคักพี่น้องอาหารบ้านเฮา ผักนอกในสวนบ่เตียงหั่นแหละเก็บมาเนาะ มาลองโชว์ฝีมือให้พี่น้องเบิ่งลองเบิ่ง เฮา ใส่น้ำแล้วเฮาอัดไว้ก่อน อีกประมาณ จักห้านาทีเฮามาเบิ่งเนาะ แล้วเฮาจะเอาไปสุบเนาะพี่น้องเนาะเอา ครบครบห้านาทีพี่น้องครบห้านาทีเฮาก็สิไปถอกน้ำร้อนนี่ออกเนาะ สุกส่ำนี้พอดีกินเนาะพี่น้องสุกหลายเป็นพยาธิเขาว่าสุกหาดพอดีกินพอดีกินส่ำนี้เนาะ สุกหลายบ่ได้ ได้แล้วเนาะเฮาสิเอาน้ำออกเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ หลังจากหลังจากเราถอกน้ำออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราสิมา นำปลาแดกเราพี่น้อง เตรียม เตรียมใส่เนาะ นี่ เราใส่แป้งนัวก่อนหน่อยนึงใส่กับน้ำปลาแดกนี่แหละ ใส่ให้แป้งนัวมันเปื่อยก่อนเนาะ เราถอกแป้งนัวใส่ก่อน อืม แป้งนัวเนาะ อืม ใส่เลย คนซะก่อนให้มันแป้งนัวมันเปื่อยก่อนเนาะ เปื่อยคัก หอมเราก็ใส่เลยก็ได้นี่ ใส่เลยใส่ให้มันพอมันร้อนพักอุ่นให้มัน กันเนาะ บ่ได้ซอยเลยหอมพี่น้องเอ้ย เด็ดใส่รสจังคัก นี่ ใส่หอมมันต้องมีแบบนี้มันจะคักนี่ บ่ได้ซอยเลยนี่ใส่เป็นยอดเลยนี่ ผสมเขาเลยเนาะ <coughs> หลังจากนั้นวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาผสมน้ำปลาแดกเขาแล้ว เอาเตรียมเลยพี่น้องเอ้ยเตรียมเครื่องใส่ได้ป่ะนี่ นี่ เอากระเทียมใส่ น้ำปลาแดกพี่น้องขาดบ่ได้แท้ๆ แม่นน้ำปลาแดกแม่บักฮำนี่แหละขาดบ่ได้ เอาใส่ไปเลย นี่ เห็นไหมพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วเนาะ ใส่ข่าลงไป ข่าลงไป ใส่มะเขือลงไป เห็ดป่นเนาะ ใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ย มีอะไรใส่เบิด เนาะ ข้าวคั่วลงไป นี่ มื้อนี้บ่มีช่างภาพบ่าวเตียงลงมือเองพี่น้องเอ้ย ผสม โอ้ คือสิคักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งสีเบิ่งสันเนาะ บ่าวเตียงว่าต้องแซ่บแน่นอน ระดับฝีมือบ่าวเตียงบ่แฮงมันบ่อยากพลาดนะนี่ อืม เอาผสมมันเข้ากัน ผสมให้มันเข้าก่อน อืม โชว์ฝีมือเด้อพี่น้องเด้อ ตอนค่ำๆ อืม กะมันได้เรื่องแล้วนะเราก็ เสียลงจานเลยได้ เดี๋ยวเด้อ <coughs> ยังเสียดายเผ็ดอยู่ใส่มันเบิด อืม เอามาใส่จานเราได้ป่ะนี่พี่น้อย นี่ ซุปผักคือน้ำลายพี่น้อง หมักสดน้ำเนี่ย เนาะ หมักสดน้ำปลาแดก โอ้ สุดยอดสูตรบ่าวเตียงพี่น้อง นี่ เราจะไปตั้งโต๊ะเนาะ สีสัน เป็นจะได้พี่น้อง บ่าวเตียงว่าต้องคักแน่นอนนะนี่ มา ไปช่วยเขาก่อนบัดนี้เขาฮ้อนๆเนาะ นี่เขาเขาก็อ้อยขึ้นแล้วไปช่วยเขาได้บัดนี้ช่วยเขาแล้วก็ไปกินกับข้าวฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย กำลังสิเปิดพิธีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งสีน้ำเข้มข้นขนาดพี่น้อง น้ำปลาแดกน้ำสุผัก สิตั้งโต๊ะได้ปะนี่พี่น้องเอ้ย มากินได้ปะนี่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอาสบายดีเนาะพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มื้อนี้บ่าวเตียงสิพามากิน ซุปผักนอกพี่น้อง แก้ซ้ำในเนาะ แก้ซ้ำในอาการซ้ำนอกซ้ำในกินได้เรื่องพี่น้องดีหายขาดเนาะ ใส่มะนาวก่อนพี่น้อง ใส่หลายผสมเนาะ พี่น้องเอ้ยมันมันคัก ซุปผักมื้อนี้นะพี่น้อง ซุปผักกาดใส่ผักนอก เข่าก็ฮ้อนหากันหนึ่งไม้ใหม่พี่น้องเอ้ยโอ้ ยังออกอายอยู่เห็นป่ะ พี่น้องเอ้ยคน ยังอายอายยังออกอยู่นะ กินผู้เดียวคือเก่ามื้อนี้ คลิปนี้พี่พี่น้องคือสิบ่เคยเห็นว่าแบบว่าบ่เตียงมาโชว์ฝีมือให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อยากมาโชว์ฝีมือให้พี่น้องเบิ่งว่าบ่เตียงเฮ็ดอาหารนี่มันสิแซ่บบ่ หรือว่าบ่แซ่บเนาะ ก่อนอื่นหมดเนาะก่อนสิเข้าไปเบิ่งเนาะอย่าลืมเนาะพี่น้อง บ่เตียงสิฝากกันช่องทางการติดตามเนาะติดตามทาง YouTube เนาะพิมพ์ชื่อเขาว่าบ่าวเตียงบ้านนอกเนาะ แล้วสิขึ้นมาดอกเนาะภาษาลาวเนาะภาษาไทยก็มีบ่าวเตียงเนาะเขียนว่าบ่าวเตียงขึ้นมาเลยเนาะ มา มาลงมือกันเลยพี่น้อง แก้ซ้ำในจากบาด ไผที่ว่าซ้ำอกซ้ำใจซ้ำในแหละมาหาบ่าวเตียง บ่าวเตียงสิแก้ให้นี่ ด้วยซุปผักนอกนี่แหละสิแก้ให้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ผักนอกบ่ได้ตัดเลยนะพี่น้องสูตรบ่าวเตียงบ่ตัด บ่ต้องตัดมันกินแบบนั้นเนาะ อืม อืม อ่ะน้ำเข้มข้นพี่น้อง ขอน้ำลองก่อน น้ำซุปผัก สุดยอดเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเอาก่อนเด้อ คำเขาใหญ่ ตอนค่ำๆบรรยากาศเสียงนกฮ้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม อืม ขมคักเลยพี่น้องขมอำลำ ขมข้างนอก มาเด้อมาเด้อ สำหรับใครที่ว่าซ้ำอกซ้ำใจมาแก้ซ้ำในนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แก้ซ้ำใน อืม สมๆหน่อยหนึ่งพอดีครับเอาใส่มะนาว นะ ผักกาดพี่น้องเป็นกกเลยไม่ได้ ซอยออกเลยนะ อืม มะแข้งก็มีใส่มะแข้งน้ำหน่อยหนึ่ง อืม ขักเด้ มันขักน้ำมันนะ มีน้ำปลาแดกแมวหำน่ะจังขัก โอ้เป็นเครือเลยพี่น้อง ดูนะน้ำกระเดก มันกระเด็นไปเลย อืม ขักครับ หอมเสริม อืม ขออนุญาตใช้มือ สูตรบ่าวเตียงก็คักอยู่ได้พี่น้องเลย อืม กินดีอยู่ดี ส่วนหลายมีแต่กินดีอยู่ดีนะคลิปบ่าวเตียงเนาะ อาหารหลายพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ เต็มด้วยวิตามินล้วนๆ วิตามินแต่ A ฮอต Z วิตามิน สุดยอดสุดยอดพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เบิดสุผู้สุคนเด้ออย่าว่าเบิ่นเด้อนี่เด้อ อืมอืม ไผมักอยากให้บ่เตียงกินหยังบอกมาเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาโลดทางด้านล่างเนาะ อืม สดน้ำ มาแข้ง สี่ห้าหน่วย นัวคักเลยน้ำปลาแดก มือเลยเอามือลงไปเลยนะนี่ จำน้ำ จำเลยปิ้น ให้น้ำสุปักมันซึมเขา อืม โอ้สีมือบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย คักเลย โซสีมือมือเดียวนี่คักเลยเว้ย อืม ผักนอกล้วน มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม สุดยอดสุดยอด แดดสองหนายามแรงพี่น้อง เผ็ดได้ใจเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม ใส่ทั้งหากเลยเนี่ย หากก็ใส่เลย เอาล่างดีเลย ม้วนก็เลยหากอะ อืม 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เผ็ดเลยพี่น้องเหงื่อแตก พูดนะ ผักกาด <coughs> ปอตัว มันคัก ผักกาดเป็นต้นเลยนะตัดใส่เป็นต้นเลย มันจังแซ่บ สูตรสูตรใหม่เด้อ อืม แก่ซ้ำใน อืม หน่อยข้าง อืม อืม แดดพี่น้อง โอ้สีมือบ่าวเตียงนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ตั้งแซ่บเลยเลยกินเลย อืม หอมกลิ่นหัวข่าโซยมา ใส่ข่าน้ำ ขันเฮามีขิงใส่ขิงน้ำพี่น้อง น้ำซุปผัก แก่ซ้ำใน ช้ำอกช้ำใจ แก้ได้เบิดพี่น้อง อืม อืม เขาทิปหนึ่งยังสิเบิดเลย นะ ดิบเขาบักง่ายดิบเขาก็ได้ อืม ไหนพี่น้องมากินน้ำเด้ นี่ อืม เหลือย่อยพี่น้องขออนุญาตเด้อ แซ่บแห้ง อืม อืม ใส่บ่วงก่อน ใครที่มักคลิปนี้อย่าลืมเนาะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามบ่าวเตียงเนาะทางช่อง YouTube ให้กำลังใจบ่าวเตียงพี่น้อง เนาะ ใน YouTube ก็เขียนว่าบ่าวเตียงบ้านนอกขึ้นมาหรอก เขียนกันไปโลดภาษาลาว ภาษาไทยก็เขียนว่าบ่าวเตียงก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะฝากนำเนาะ ให้กำลังใจบ่าวเตียงเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อยาก ขอขอบใจพี่น้องเนาะที่รับชมเนาะ จนจบเนาะ เอาขอขอบใจเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆเนาะ